สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนยายรินอินดี้มาอีกแล้วค่ะ มาทักทายพี่น้องคือเก่าเป็นจังใดแน่นออยู่ดีไม่แห้งกันสู่ผู้สู่คนบ่ เมื่อนี้ได้อีหยังมาฝากมาตอนยายรินแน่นอฟังทางเมืองไทยเนาะ ฟังทางเกาหลีไอ้หนุ่มสุรินทร์เมื่อนี้กินอีหยังน้องบ่ทันได้เบิ่งอันซ่องพี่อยู่เด้อเมื่อนี้เด้อบ่าวรัดกินหยังเนาะเมื่อนี้เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามา กดติดตามเข้ามาส่งกำลังแรงใจ ให้เยลินอินดี้เยลินอินดี้กับน้ำพี่น้องคือกันค่ะส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะค่ะผู้ใดที่สิถึงฝั่งฝันแล้วเยลินก็ดีใจน้ำหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่ <laughs> เริ่มใหม่คือจังเยลินนี่ไปเข้ามาก้าวไปน้ำกันค่ะ อย่าไปซีเรียสกับมันเลยเด้อพี่น้องค่ะเฮ็ดอันใดแล้วมีความสุขเฮ็ดไปค่ะชีวิตเฮามันสั้นค่ะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเฮาคาดหวังเกินไป คันเฮาบ่ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาหรือความหวังที่เฮาคาดไว้น่ะมันบ่ได้สมดังตั้งใจมันสิเฮ็ดให้เฮาผิดหวังพี่น้องค่อยๆเฮ็ดไปค่ะค่อยๆเฮ็ดไปเดี๋ยวก็ดีเองเนาะค่ะ ก็ถือซะว่าเฮามีความสุขเฮามีสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้แยงนำมีความรู้ดีๆมา แจกแจงสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ อันใดดีเฮาก็เอามาแบ่งมาปันกัน ยายลินนั่นดีใจดีใจ ค่ะ รู้สึกว่าชีวิตมีกำไรหลายคักเพราะหยังวะติ ได้เห็นพี่เห็นน้องได้เห็นวิถีชีวิตบ้านเฮาทั้งเมืองไทยผู้อยู่หันอยู่นี่ทั้งเกษตรกรก็ดีทั้งเกษตรพอเพียงก็ดีเนาะค่ะเนาะยายลินอันขอเอาใจซอยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อผู้ใดผิดหวังอยู่ ก็ขอให้ลุกขึ้นมาสู่ผู้ใดที่ท้อแท้ลุกให้ไวเด้อลุกให้ไวมากับยายลินค่ะไปมาไปยิ้มไปหัวนำกันเมื่อนี้ อากาศดี บ่หนาวปานใด ยายลินก็สิพามาย่างเล่นเบิ่งผักเบิ่งหยังไป เพราะว่าอุดอู่อยู่ในบ้านมันบ่ค่อยดีปานใดค่ะอยู่เมืองหนาวนี่เฮาต้องออกมาสูดอากาศ ข้างนอกแม่นว่ามื้อนี้ยายลินบ่ได้โดดเสือกยายลินสู้ลมบ่ไหวยายลินก็สิย่างเอาค่ะสุขภาพก็คือสิ่งที่สำคัญสำหรับ พี่น้องคนเฮาสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะกินอาหารดีๆดูแลสุขภาพแต่งตัวสวยๆสวยเพื่อผู้ใดวะติก็เพื่อเฮานี่แหละพี่น้อง ผู้ใดก็สิอยากเห็นของดีๆงามๆตัวมันพี่น้องว่า เบิ่งคนแรกถูกใจดีใจก็เฮานี่แหละค่ะส่องกระจกเบิ่งแล้วโอ้ มื้อนี้ เฮาดูดีเว้ย เฮาก็รู้สึกดีค่ะพี่น้องเฮาออกไปข้างนอกผู้คนเห็นเฮาเขาก็รู้สึกดีความสุขง่ายๆพี่น้องความสุขง่ายๆบ่รวยก็สุขได้พี่น้องมันก็สุขไปตั้งแต่ตัวเฮาพี่ละสุขกับสิ่งใกล้ตัว เดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็จะมาหาเราเอง ไปค่ะ มื้อนี้ยายลินสิมา เว้าเรื่องสแกมเมอร์ ยายลินถืกสแกมเมอร์ต้ม <laughs> ผู้ดีตางามให้เขาต้มแต่ว่าเขาก็ต้มคนงามแล้วเนาะพี่น้องเนาะคนผู้ให้เขาก็บ่ต้มแล้วแม่นบ่พี่น้องว่า <laughs> ค่ะยายลินถืกสแกมเมอร์ต้มยายลินก็เลยอยากเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาแบ่งมาปันให้ สาวๆสายฝอหรือว่าไผกะสร้างที่คุยกับ ชาวต่างชาติอยู่ณตอนนี้เนาะค่ะเนาะโอ้ย คืออันเย็นเมืองแถบพี่น้อง ค่ะสำหรับสาวๆที่คุยอยู่กับ ชาวต่างชาติอยู่ตอนนี้ ก็ ให้ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ยายลินนี่ ตั้งแต่โสดมานี่ยายลินเว้านำผู้นำคนหลายหลายเด้พี่น้องเพราะว่ายายลินโสดแล้วยายลินคุยกับผู้ใดก็ได้เนาะโสดก็ดี เหนื่อยก็ได้อะเนาะ <laughs> โอ้ยยายลินเป็นคนดื้อเด้อเป็นคนมักม่วนมักหัวจะสื่อซ่ายายลินเด้อยายลินเว้า นัวหัวม่วน บ่มักอีหยังที่ หน้าบูดอึ้งตึงอังตังยายลินอยู่นำบ่ได้ดอก หุนหวย <laughs> อันเรื่องสแกมเมอร์นี่ตั้งแต่ยายลินเป็นโสดมานี่ ยายลินก็เว้ากับผู้กับคนหลายหลายพี่น้องเอ้ยมากหน้าหลายตา แล้วบัดที่นี่สแกมเมอร์มาจังใดวะติสแกมเมอร์นี่ กล้องสั่นบ่พี่น้อง ยายลินสิเปลี่ยนมือเด้อยายลินหนาว บ่ได้เอาถุงมือมานำหนาวแฮง ค่ะสแกมเมอร์นี่มาจากไสวะติมาได้จังใดวะติสแกมเมอร์นี่เขาสิเข้าหาเฮาทาง Facebook เด้อพี่น้องผู้ใดเล่นอินสตาแกรมนี่ก็เจอทางอินสตาแกรมก็มี IG น่ะค่ะมันเข้าหาเฮาได้ทุกๆทางโลกโซเชียลทุกอย่างสแกมเมอร์นี่สิเข้าหาเฮาส่วนมากแล้วสิทักทายเฮามาทางข้อความนะคะข้อความใน Facebook จังเสีย ค่ะข้อความใน Facebook สวัสดีครับ จังสันจังสี่เพิ่นก็สิเว้าไปดอก เพราะว่าหยังวะติหนึ่งสถานะเฮาขึ้นว่า มืดบ่พี่น้องบ่คือมืดแต่ สถานะเฮาขึ้นว่าโสดเนาะ คันว่าโสดไผก็สิอยากทักอยากทายกันบ่พวกนี้เขาสิเจาะเจาะเขาหาคนเอเชียเด้อพี่น้อง ค่ะ เขาก็สิทักทายมาว่า สวัสดีครับ จังสันจังซี่เออ เจ้าผู้ดีตางามหลายเออ ผมเห็น อันโปรไฟล์เจ้าแล้ว โอ้ย ผมละมักเจ้าจังสันจังสี่เพิ่นสิหวานมาได้อพี่น้อง หวานจ่อยๆ ในจังหวะนั่นนี่ ถ้าเฮาอยู่ในช่วงที่อ่อนแอ ช่วงที่เฮาอกหักเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงที่เฮาอกหักนี่สิเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดสำหรับลูกผู้หญิงเด้อ อันนี้สำหรับยายลินเด้ สำหรับความคิดเห็นยายลินเอง เพราะว่าหยังวะติ ในช่วงที่เฮาอกหัก ช่วงที่เฮาอ่อนแอนี่ ผู้ใดก็ตามสร้างที่เขามาเว้ามาจานำเฮาตอนนั้นน่ะ เฮาสิเว้านำเขาเบิดเพราะหยังวะติ เฮาอยากมีไผสักคนหนึ่งมาเว้ามาจานำมาคุยนำเพื่อที่สิเฮ็ดให้เฮามีความรู้สึกดี มีความรู้สึกดีขึ้น หนึ่ง ไปหยังจังสิเฮ็ดให้เฮามีความรู้สึกดีวะติ ผู้ชายที่เขามาเว้านำนี่ ถ้าเฮาเข้าไปเบิ่งรูปโปรไฟล์เขานี่ เขาสิตั้งรูปโปรไฟล์เขานี่อย่างโก้หรูได้เด้อพี่น้องหนึ่ง รูปหล่อโอ้หล่อคักได้พี่น้องหล่อผู้ใดก็สิอยากได้คนหล่อตัวเพื่อสิอยากได้คนผู้ฮ้ายเนาะ พี่น้องว่าบ่อะ พี่น้องเบิ่งคนพี่น้องก็สิต้องเบิ่งการแต่งตัว ดูดี ก่อนล่ะ อันดับแรกแม่นบ่พี่น้องว่า บัดนี้เอารูปโปรไฟล์ นั่งก่อน <laughs> อ่ะรูปโปรไฟล์เขา ก็สิดูดีมีชาติตระกูลค่ะ รูปโปรไฟล์ก็สิดูดีมีชาติตระกูล บัดที่นี้ หน้าที่การงาน หน้าที่การงานก็ดีบัดนี้หน้าที่การงานก็ดีเป็นทหาร เป็นเจ้าใหญ่นายโตโอ้เฮาไปเบิ่งแล้วโอ้ เขาทาตัวนี่เออ เนาะเขาทาตัวนี่มักแล้วว่ะเอาคุยบัดนี้คุยไปคุยมา พวกสแกมเมอร์นี่มันสิใช้เวลาคุยนำเฮาบ่โดนเด้พี่น้อง เขาจะใช้เวลาทำงานไม่เกิน7 วัน ถ้าเขาคุยกับผู้หญิงค่ะเผอิญว่า ยายลินนี่สิเป็นคนมักเขียนภาษาอังกฤษค่ะยายลินเว้าภาษาอังกฤษบ่เก่งแต่ว่ายายลินสิเป็นคนที่พอเขียนตอบโต้เขาได้พออ่านออกบัดที่นี่ เขาก็สิเว้านำเฮาทักทายเฮา darling oh sweetheart my princess เพิ่นก็สิว่าดอก อัน my princess นี่คือหยังวะติ เจ้าหญิงของฉัน พุ้นเด้พี่น้อง มันโก้หรูส่ำใด ผู้มันสิมาต้มเฮา มันบ่ได้เอิ้นเฮาขี้ร้ายเด้ โอ้ย ไผก็สิอยากเป็นเจ้าหญิงตั๊วเนาะ ผู้ใดสิอยากเป็นอันบ้านนอกคอกนาอยู่ในโคกในป่า โทษทีเด้อค่ะ ยายลินบ่ได้ดูถูกคนบ้านนอก เพราะว่ายายลินก็เป็นคนบ้านนอก ยายลินหมายถึงว่า ไผก็สิอยากถีบอันสถานะตัวเองให้ขึ้นอยู่ที่ดีๆ ทั้งนั้น แม่นบ่พี่น้อง จ้ะ อันนี้เฮาก็เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หากว่าคำเว้าใดที่ยายลินเว้าผิดพลาดพลั้งไป ยายลินก็ขออภัยไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ยายลินบ่ได้เจตนาค่ะ อย่าถืออย่าสา อย่าสุว่ากันเถาะหม่องนี้ มันก็ผิดพลาดกันได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็สิเว้าเด้ เพิ่นก็สิเว้าแล้วว่าอัน เฮานั่นจั่งซั้นจั่งซี้ ผมนี่ตกหลุมรักเจ้าแล้ว ความหวานนี่ก็สิหว่านมาแหละ ในช่วงที่เฮาอกหัก ช่วงที่เฮาอ่อนแอนี่ เฮาก็สิเว้านำเขาค่ะ เอา ไปได้จัก 3 มื้อ ไปได้จัก 3 มื้อ เพิ่นก็สิว่า ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่หั้นอยู่นี่ ลางเทื่อสิบอกว่าเฮ็ดงานอยู่มาเลเซียค่ะ อยู่มาเลเซียจั่งซั้นจั่งซี้ คันเฮาตกหลุมเขาแล้วเด้นี่ เว้านำเขาแล้ว โอ้ย มันสิทักทายเฮามานี่ หมดมื้อคือเขาบ่เฮ็ดงานนี่เด้พี่น้อง แต่ว่าเวลาจั่งซั้น เฮาสิบ่มีสติคิดระแวง ระแวงหรือว่าอันระวังภัยอิหยังทั้งสิ้นดอกค่ะ เว้าอย่างเดียว เพราะว่าเฮาก็อยากมีแฟนใหม่เนาะค่ะเนาะ เฮาอยากมีแฟนใหม่ เฮาอยากมีชีวิตใหม่ อยากเจอคนดีๆ อันบ่ เฮาก็ลืมคิดถึง เฮาก็ลืมคิดถึง หาหม่องวางกล้องก่อน ยายลินหนาวแล้ว สั่นแล้วบัดทีนี้ คิดถืกคิดผิดเนาะ ออกมาข้างนอกนี่พี่น้องเอ้ย อย่าเฟิ่มเด้อ ค่ะ <coughs> ฮอดไสแล้วล่ะ วังหั้น ในเมื่อช่วงที่เฮาอกหัก เฮาอ่อนแอนี่ เฮาสิบ่มีสติสตังค์คิดระแวดระวังภัยเด้อพี่น้อง มีแต่สิอยากได้อย่างเดียวค่ะ บาดทีนี้ พอเขารู้ว่าเฮานี่คุยนำเขาตลอดแหละ เขาก็สิเว้าเด้อบัดนี้ว่าผมเฮ็ดงานอยู่มาเลเซีย หรือว่าอยู่หม่องหั้นหม่องนี่ ตอนนี้ผมออกไปอ่าวบ่ได้ ไปหั้นไปนี่บ่ได้ คุณพอสิซอยผมได้บ่ จ้ะ โอ้ย มือก็สั่น พี่น้อง ฟ้าวเด้อ จ้ะบัดที่นี่เขาก็สิว่าได้บัดที่นี่ว่า คุณพ่อสิซอยผมได้บ่จ้ะพ่อสิซอยผมได้บ่อัน ผม บัตรเครดิตผมมีปัญหา ธนาคารผมมีปัญหา ผมกดเงินบ่ได้อีหยังบ่ได้เพิ่นก็สิว่าไปดอก บาดนี้ค่ะแม่นผู้หญิงผู้จังหนึ่งเนาะค่ะเนาะผู้หญิงผู้จังหนึ่งนี่สิหลงเชื่อเด้พี่น้องเพราะว่าเขาบอกยายลินว่าผมไปฮอดลอนดอนแล้ว เขาบอกเขาเป็นคนลอนดอนคนอังกฤษนี่แหละค่ะ ผมไปฮอดลอนดอนแล้ว ผมสิโอนให้เจ้าทั้งต้นทั้งดอก ผมรับรองจังสันรับรองจังสี่เบิดเลยเด้เอาให้ยายลินก็ เอาฉุกคิดเนาะ ฉุกคิดละพี่น้องเพราะว่าหยังบัดตี แม่นอยู่แม่นเฮาสิอยากได้ผู้ชายดีๆมาเป็นลูกเป็นผัวกะแม่นอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อัน แต่ว่า ผู้ชายนี่คุยกับเฮาได้3-4มื้อนี่ถามยืมเงินนำผู้หญิงนี่ มันบ่แม่นเด้อพี่น้อง พี่น้องจื่อไว้เด้อสายฝอหรือไผก็ตามสร้างที่ โอ้ยกล่องคือสั่นแต่พี่น้อง ลมหนาว ที่คุยกับชาวต่างชาติอยู่ตอนนี้ อันให้ระวังไว้ ให้คิดอยู่เสมอว่า ผู้ชายน่ะคันอยู่ดีๆมาคุยกับเฮาว่าฮักเฮาจังสั่นจังสี่แล้ว อยู่ดีๆมาถามยืมเงินเฮานี่อันบ่แม่นได้อพี่น้องจังไดก็บ่แม่นร้อยวันพันปีร้อยศาสตร์พันศาสตร์จังไดก็บ่ถูกต้องบ่แม่นผู้ชายที่ดีผู้ชายที่ต้องการที่อยากจะดูแลผู้หญิงเขาสิบ่มีทางที่สิมารบกวนเฮาหรอกค่ะถ้าผู้ชายคนไหนรบกวนเราตั้งแต่วินาทีแรกเขาบ่ใช่ เขาบ่ใช่พี่น้องเศร้าเว้าเด้อ เศร้าเว้าไปโลดจ้ะ บัดนี้ยายลินก็เลยว่าเอ้าฉันสิเอาใส่มาให้คุณยายลินก็วางสิเนาะ เอ้า อันก็เงินทำงานคุณนั่นเด้ ตอนนั้นยายลินบ่ได้บอกว่ายายลินเฮ็ดงานอีหยังเด้จ้ะยายลินบอกแค่ว่ายายลินเฮ็ดงานซื่อๆจ้ะบัดทีนี้เพิ่นก็ว่าเนาะว่าอัน <coughs> ก็เงินที่คุณเฮ็ดงานนั่นเด้ผมรับรองว่าอัน ผมสิโอนให้เจ้าเบิดทั้งต้นทั้งดอกนั่นล่ะว่าซั่นว่าน่ะคันมันตีเป็นเงินไทยแล้วก็สิอยู่ราวๆ 5-6 หมื่นล่ะค่ะพี่น้อง5-6 หมื่น ตอนที่ยายลินคุยกับเขานี่ รู้สึกว่าจะเป็นเงิน 1,000 ปอนด์1,000 ปอนด์ค่ะตอนนั้นค่าเงินมันก็ยังบ่ทันได้ลงเนาะค่ะเนาะเป็นเงิน1,000 ปอนด์ 1,000 ปอนด์เนาะเพิ่นก็ว่ายายลินก็เลยว่า ฉันบ่มีให้คุณดอก อันคุณนั่นบ่ได้มีตัวตน เพราะหยังวะติ เข้าไปในเฟซบุ๊กไปส่องเฟซบุ๊กเจ้า เจ้าฮอดแต่บ่มีหมู่พ่อคน เจ้าบ่มีข้อมูลอีหยังทั้งสิ้นเจ้าสิมาหาหลอกฉันหลายก็เลยว่าจั่งซี้แม่นฉันสิเว้ากับเจ้ามาตั้งหลายมื้อฉันก็บ่ตกโง่ให้เจ้าดอกเด้อยายลินก็ว่าจั่งซี้แหละ มันก็ว่าอันผมบ่ได้เป็นคือเจ้าเว้าซั่นว่า เจ้าบ่ต้องมาเว้าดอกเธอน่ะเป็นสแกมเมอร์ ยายลินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะอันเรื่องด่าผู้ชายนี่ยายลินด่าไวๆได้อพี่น้องคันยายลินรู้สึกว่ายายลินบ่โอเคยายลินซัดโลดเด้ อันเธอหมายความว่าจังใดสแกมเมอร์คืออีหยังซั่นก็โตเธอนั่นล่ะคือสแกมเมอร์คนตั๋วคนต้มคนนั่นก็เลยว่าจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็เลี้ยวไปบัดที่นี่เอาผู้นี้ก็เลี้ยวไปบ่ได้กินยายลินเด้ แล้วก็อัน ยายลินก็บล็อกไปเลยด่าแล้วยายลินก็บล็อกค่ะพี่น้อง บล็อกเขาไปเลยอย่าให้เขาติดต่อเฮาได้ค่ะบัดที่นี่ก็สิมีอีกผู้หนึ่ง อีกผู้หนึ่งนี่ สิติดต่อยายลินมาทาง IG ค่ะยายลินนี่เล่นอินสตาแกรมค่ะ พวกนี้ ใน IG นี่สิเช็คง่ายเช็คง่ายหยังวะติ ยายลินถืกต้มดูหลายยายลินสิบอกเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่เล่นอินสตาแกรมเล่นโลกโซเชียลสิมีผู้ชายทักเข้ามาหาเฮานี่ให้เขาไปเบิ่งรูปโปรไฟล์เขาเด้อเขาสิตั้งเป็นรูปทหารรูปนั่นรูปนี่ พี่น้องอย่าเชื่อเด้อค่ะเด้อพี่น้องสายฝอหรือไผก็ตามสร้างที่เจอแบบที่ยายลินเจอ ให้คิดอยู่เสมอว่า ผู้ชายดีๆ ที่เป็นข้าราชการ เป็นทหารน่ะ เป็นทหารน่ะ พี่น้อง โอ้ย เหนื่อย <laughs> เป็นทหารวะติ เป็นทหาร เป็นนักบิน พี่น้องคิดดูว่าทหารเจ้าใหญ่นายโตขนาดนั้น เป็นนักการบินน่ะ เป็นนักบินขนาดนั้น เขาสิเอาเวลาใดมาเล่นโลกโซเชียล เขาสิเอาเวลาใด มาหาเนื้อคู่ทางเฟซบุ๊กทางอินสตาแกรมมันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง แล้วบัดที่นี่ข้อมูลเขารูปเขาที่เฮาเข้าไปเบิ่งน่ะ ผู้ชายน่ะ มันสิโพสต์มื้อหนึ่งจักว่าจักรอบ เป็นไปบ่ได้ดอก ถ้าผู้ชายดีๆ เขาสิโพสต์มื้อละเที่ยเท่านั้นล่ะพี่น้อง เขาบ่ได้มาโพสต์อันทุกๆชั่วโมงเพราะว่าหยังว่าติเขาอยากให้อันผู้หญิงเขามาเห็นว่าเขาน่ะ โพสต์ข้อมูลเขาโพสต์รูปเขามีความเคลื่อนไหว แต่ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งทุกๆ2 ชั่วโมงที่เขาโพสต์น่ะมันเป็นไปบ่ได้ค่ะ เขาสร้าง account ปลอมขึ้นมา ค่ะ เขาสร้างแอคเคาท์ปลอมขึ้นมาตั๋วเฮาซื่อๆ เฮ้ย ยายลินหนาว เขาสร้างแอคเคาท์ปลอมขึ้นมาซื่อๆ แล้วบัดทีนี้คุยไปคุยไป เขาก็สิเข้าอีหรอบเดิมค่ะ เขาสิเอิ้นเฮาหวานๆ เอาคุยไป พอเฮาตกล้อได้จัก 2-3 มื้อ เขาก็สิเว้าเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ คันเขาผู้ชายคนใดก็ซ่างที่เฮาคุยนำแล้วเว้าเรื่องเงินเรื่องทองนี่ พี่น้องบล็อกให้ไวเด้อ บล็อกให้ไวเลยค่ะ บล็อกข้อมูลเขาให้ไว แล้วเขาขอหยังก็อย่าให้เขา เขาขอดีเทลอีหยังบ่ต้องให้ทั้งสิ้น คันพี่น้องอยากคุยเพื่อเอาประสบการณ์คุยได้ค่ะ แต่ว่าคันเขาขอ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาขอพี่น้องนี่อย่าให้เขาเป็นเด็ดขาด อีหยังก็บ่ต้องไปให้เขา บ่ว่าสิเป็นที่อยู่ บ่ว่าเขาสิเว้าว่าผมสิส่งอันนั้นอันนี้ไปให้เจ้า เจ้าอย่าไปหาเชื่อเด้อพี่น้อง บ่มีดอก ของฟรีบ่มีในโลกพี่น้อง ของฟรีบ่มีในโลกค่ะ ตั้งแต่เฮาหาพอตายเฮาก็ยังบ่เหลือ บัดทีนี้ไผล่ะ เฮาบ่ฮู้จักเขา ภาษาคุยกัน 3-4 มื้อ เขาสิมาส่งหยังให้เฮา บ่มีดอกพี่น้อง บ่มี หนึ่ง คันเฮาบ่อยากถืกต้มถืกหลอก เฮาอย่าโลภค่ะ เฮาอย่าโลภพี่น้อง ถ้าเฮาบ่โลภ เฮาก็สิบ่เสียทรัพย์สินของเฮา อัน สิบ่เสียโต สิบ่เสียชีวิต ก็ว่าไปค่ะ คันเฮาบ่โลภเนาะค่ะเนาะ แล้วบาดนี้ ให้เฮามีสติ ให้เฮามีสติเสมอๆ ว่า ให้สังเกตว่าคนน่ะ เจ้าใหญ่นายโตปานนั้นแล้ว เขาบ่มีเวลาดอกพี่น้อง เขาบ่มีเวลามาคุยกับผู้หญิงที่บ่รู้ในโลกใบนี้ มันสิคุยกับผู้ใดแน่พี่น้อง จ้า ในแอคเคาท์เขานั่นมีแต่คนเอเชีย เต็มอาญะค่ะ คันอยากฮู้เด้อ เข้าไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อน ฮัลโหล <laughs> ค่ะ มันบ่มีดอกพี่น้อง บ่มี ของฟรีไม่มีในโลก ให้จื่อไว้เท่านั้นค่ะ สิเฮ็ดหยังทำหยัง สิคุยหยังกับผู้ใดอยู่ ก็ขอให้มีสติเนาะค่ะเนาะ คิด หยุดคิดนิดนึงก่อนที่สิให้อิหยังเขาไปนะ หยุดคิดนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อค่ะ หยุดคิด หยุดคิดคักๆ มันเป็นไปบ่ได้ มันบ่มีแนวเป็นไปได้ดอกค่ะ ก็นี่ล่ะ ยายลินก็มีแนวมาเว้าให้ฟังประสบการณ์ ยายลินถืกสแกมเมอร์หลอก ที่จริงมันก็มีหลายกว่านี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวบัดทีนี้ยายลินสิมาเว้าเรื่องเดทติ้งออนไลน์ให้ฟังเด้อ คันผู้ใดเข้าเว็บไซต์หาคู่นี่ ติดตามยายลินเด้อ ยายลินมีแนวมาเว้าให้ฟังดีๆ หลายอย่างจ้ะ ตั้งแต่เป็นโสดมานี่ ยายลินมีกำไรคือหยังนี่เด้ชีวิตน่ะ ถืกผู้บ่าวต้มกะคัก ต้มคักๆ ต้มกูคักๆ ต้มคักๆ โลดสู อันอดีตผัวกูต้มบ่พอ ผู้อื่นต้มกูอีก เอาคักๆ เอาให้มันแข็งๆ โลด แต่ว่า <laughs> เฮาก็ต้องมีสติ โอ้ย สมมุติยายรินล้มตกหลุมวังหัน โอ้ย ดังหักซะเนาะ เนาะ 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 จ้า นั่นล่ะ ยายรินก็มีแนวมาเว้าสู่ฟัง อาจสิบ่ได้ตื่นเต้น อาจสิบ่ได้อิหยังมากมายนะคะ แต่ว่ายายรินก็อยากเอามาแบ่งปันลูกผู้หญิงนำกันเด้ ค่ะ อยากเอามาแบ่งปัน อยากเว้าสู่ฟังว่า <laughs> การที่เฮาคุยกับผู้ชายมากหน้าหลายตานี่ เฮาบ่ได้เห็นกันนี่ มันเกิดอิหยังขึ้นแหน่กับชีวิตลูกผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดก็ได้ ก็ให้พี่ให้น้องสายฝอลูกแม่ใหญ่แม่ญิงสุผู้สุคน ดูแลเจ้าของดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ สิเหงาปานใด สิอกหักปานใด สิเฮ็ดหยังก็ซ่าง ก็ให้คิดอยู่เสมอว่าของฟรีบ่มีในโลกค่ะ ขนาดเฮานอนอยู่เคียงข้างกันแท้ๆ เขายังต้มเฮาได้นับประสาอิหยังกับอันแค่คุยกันทางข้อความค่ะ ยายรินก็มีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ มาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอให้ดูแลเจ้าของดีๆ เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดหยังอยู่ก็ขอให้มีความสุขสมหวัง ผู้ใดผิดหวังอยู่ มานำยายรินเด้อ ตามยายรินมา <laughs>